อ่ะ
วันนี้เจอของดีแล้วนะตื่นมาตอนเช้าคุณ
มิสเตอร์บิ๊กซื้อปลา ต่อวันนี้ปลาหมอตัวใหญ่
ที่นี่เขาเรียกปลาเก๋านะ
อ๋อปลาอะไรอ่ะอ๋อปลาเก๋าตัวใหญ่มาก
ไปคูณ
ตัวใหญ่มากดูสิเนี่ย ดูสินี่ตัวใหญ่
ปลาเก๋าสด
ใหญ่มากสด
เดี๋ยวดูหนังม้วนเลยเนี่ยตัวนี้
เออ
ต้องกินตัวนี้นะ
ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร
หมอทะเล
เออปลาหมอทะเลเออตัวนี้ปลาหมอทะเล
ลูกปลาหมอทะเล มันก็ตระกูลเดียวก็ปลาเก๋าแหละนะๆ
คล้าย
เจอแล้วเนี่ยเอาปลาเห็ดโคนตัวเบ้อเร่อเลยโคตรปลาเห็ดโคนเว้ย
เออวันนี้ปลาเห็ดโคนเยอะ
โอ้ซื้อมาแช่ตู้ไว้มั่งทอดอร่อย
ปลาโคน
เออเยอะนะพ่อ
แต่ปลาอย่างนี้ก็กินอร่อย
เออ
ปลาอร่อย
ปลาอร่อยเนี่ยอันนี้ปลาเรียกปลาโฉมงามปะ
โฉมงามเอาต้มส้มอร่อย
โฉมงาม
แต่ก็แพ้ปลา
กุ้งใหญ่นี่มา
เดี๋ยวเครู้เลยนี่
เออกุ้งตัวใหญ่
ใช่5 กิโล
อ่ะพ่อมึงจะเอาอะไรไว้ก็เอากุ้งเอากุ้งไว้มั่งเปล่า
เอา
ซื้อไว้ซื้อช่วยเออซื้อเขาไว้มั่งก็ได้
ซื้อหมด
เดี๋ยวเขาจะได้มาขายให้อีก
เออ กูเห็นแชร์บวยแล้วกูตกใจเลยเอามาเผากินดีกว่ามั้ง
กุ้ง
นะ วันนี้เราตามน้ำพริกเกลือนะแล้วเดี๋ยวปลานี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว เอาแล่เนื้อแล้วก็จะทำแบบจิ้มจุ่มไงลวกจิ้มไง เอออร่อยเนี่ยเอาตัวนี้อุ้มเนี่ยฟันตู้
นี่
เออ ใส่ดิเอา เจอตัวนี้ไม่ซื้อแล้วก็ไม่ต้องไปกินแล้วนะ
กี่กิโล13กี่กิโลน่ะ
อ่า
13 กิโลกว่าพ่อ
เออเอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ตัวนี้13 กิโลครึ่งไปนู่นเนี่ย13โอ้13 กิโลครึ่งนู่น
เออมันไม่ใช่นี่ดูคีบมันก็รู้แล้วนะ นี่ดูคีบมันไม่ใช่นะ ตัวนี้ไม่กินก็ไม่ต้องพูดแล้วนะเอาตัวนี้แม่เพิ่งบ่นถึงเมื่อวานเนี่ย
มิสเตอร์บิ๊กอยากกินปลาหมอทะเล
เอาละเอาอันนู้นอีก
นี่
ปลาเห็ดโคน
เดสกิโลเนี่ย
10 กิโล
เออเดสกิโลโอเค ปลาพลาสติก
นี่ตันเบ้
ตำแบ
กุ้ง Maka malani, sleki, iya big size, size.
Size.
Ni sleki, sleki.
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะ เอาดิเนโร่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอันนี้กัมป้านะ เออ ต้องช่วยเขาซื้อมั่ง กุ้ง เขาอุตส่าห์
เออ
ยกมาเนี่ย กุ้งเขาสดเนี่ย
กุ้งสดดี
เออ
Today sleki.
เออ เขาบอกเขาคัดมาอย่างดีเลยเนี่ย เขากะเราซื้อยกเลยไง แต่แม่โอ้โห มันเต็มตู้เลย
เต็มตู้ นะ เต็มตู้เย็น
ไอ้มูฟาล่า ไอ้นี่ โอ้โห มูตู้เลย
เออ
กาซ่า
กุ้งสด
เดี๋ยวไปล่า เดี๋ยวอันนี้เอาสัก
ก็เอาไปเป็นครึ่งก็ได้นะพ่อมึง
ฮะ
Wan ke basi.
อะไรกุ้ง
เออ ก็เอาไปเยอะหน่อยก็ได้ แต่ก็ซื้อ
เออ เอา
แต่ว่าหมดมันเยอะเต็มตู้เย็นไง
เออ ไม่เป็นไรละ ไอ้ตัวนี้ก็กินเป็นหลายวันแล้ว เราไม่ได้กินทีเดียวหมด เข้าใจไหม คือตัวนี้มันสุดยอดแล้วนะ ของปลาน่ะนะ ไม่ต้องไปหาแล้ว แม่เพิ่งบ่นถึงเมื่อวานนี่มาเลยเฮ้ย แหม มันรู้ใจจริงๆ เลยแม่ตัวนี้เนี่ย มันมาหาเจ้าของจริงๆ เลย เออ มาดาเรากินแต่ตัวใหญ่นี่ นี่ยังลูกมัน ยังนี่ตัวใหญ่อะ แต่ก็ใช้ได้แล้วแหละนะ เดี๋ยวดูเวลาลงไปหนังม้วนเลย เดี๋ยวดู นุ่มหนังม้วนเลย อันนี้ 3 กิโลนะ เอาไว้ 3 โลนะ ตอนนั้น ไอปลาโฉมงามมันก็อร่อย แต่มันมีปลานี่แล้วอะ จะทำไง
ก็
เอา
เก็บไว้
เอาไว้ทอดอะ
เก็บไว้กินวันพรุ่งนี้ก็ได้
มีเดี๋ยวก็มีกับปลาอย่างเงี้ยมีเยอะ นี่เนี่ยเยอะ
ปลาโฉมงาม
เออ เยอะ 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 อันนี้นะ เก๋าไม่เอา
ปลาโฉมงามก็ทอดราดกระเทียมไง
ตัวลูกมันเนี่ย
ราดกระเทียมแล้วโฉมงาม
เห็นไหม ปลารังกับปลาหมอทะเลมันไม่เหมือนกัน ดูครีบมันเห็นไหม ครีบมันจะลายๆ เห็นไหม
โอ้ย ปลาเห็ดโคนเยอะมาก
7 กิโลป่ะเนี่ย
Aí, 5 quilos.
โอ้ย พอ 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 เอากินกุ้งมา เอากินกุ้งมา กินกุ้ง
Aí pouco, você vai tudo. Eu falei não vender tudo, patrão comprar esse. Eu ninguém vender esse.
เอา เขาบอกมันไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะ กูเห็นเยอะทุกทีเลย
หลายๆ วันมาทีนึง
โอ้โห อันนี้ลูกมันเนี่ย เห็นไหม อันนี้ลูกมัน นี่จะให้ดูความแตกต่างนะ นี่ เห็นไหม แล้วดูปลาเก๋าแท้มันเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหม
อ๋อ
มันไม่เหมือนกัน ดูครีบมันดิ
อันนั้นลูกปลาหมอทะเล อันนั้นปลาเก๋า
มันไม่เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม ครีบมันเนี่ย
เออ ครีบมันลาย
นี่
ครีบมันลายลาย
แต่อันนี้มันก็เหมือนปลาเก๋าทั่วไปแหละนะ พอต้มกินแล้วมันยังเด็กอยู่
เออ
ตัวนี้มันเด็ก มันยังไม่อร่อย อ่ะ พอ อันนี้เอาไว้ทอดกระเทียมอร่อย
ปลาเห็ดโคนทอดราดกระเทียมแล้วกัน
กิโลนะ
วันนี้กินปลาทอดดีกว่า
ฮะ
Tudo 10 quilos, 5, 5.
Cinco, cinco.
Sim, 10.
Muito.
Aqui falei a mim não vender tudo, papai falei, you come, my plastic.
อันนี้ อันนี้ อ่ะ Cinco, cinco. กุ้งมันตัวใหญ่อยู่นะ นะ เออ กุ้งเขาสวยอยู่อะ มัน muito เลยเนี่ย ไอ้ซีฟียูอะนะ ยังเต muito เลยนะ อ่ะ เอา ไม่เป็นไร เอา 5 กิโล
เอาฟิตไว้
เออ เอา ไม่เป็นไรหรอก กุ้งเขาสดอยู่
ทีนี้ก็กินกุ้งกันไปก่อน
กุ้งเผานะ
กินกุ้งกินปลา ให้เด็กมันทำกุ้งปลา
เต็มตู้เลย ซื้อ
เดี๋ยวกี้เก็บไว้ก่อน
ไม่เป็นไรละ กิโลอ่ะ
ให้เด็กมันช่วยกันกินกุ้ง
เอา เริ่ม รับเต็ม เอาเริ่ม Quero ไหม ฟอนเซ่ นะ คุณเมลี่ quero ดิเทโล ถามมันชอบกินเนี่ย มันบอกชอบกิน บอกงั้นเดี๋ยวกูตัดเงินเดือนมึง
Eu lembro assim.
อันนี้ 7 กิโล
Muito.
It's like big size.
เออ
เอาตัวเล็ก big size อ่ะ เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาแล้ว
เออ เขาตั้งใจเอามาให้
โอเค โอเค วันหลังเราจะได้ดูก่อนไง เห็นไหม ไม่งั้นไปที่อื่นเนี่ยเสร็จเลยนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ละยอดปลาแล้ว ตามหาเมื่อวานมาเลย ทางนี้มันเป็นมหาสมุทรเนี่ย ช่องแคบโมซัมบิกเนี่ยถือว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดอะ วันนั้นไปเจอไอ้ปลาเนี่ย มาสดๆ เลย ปลาทูน่าครีบน้ำเงิน
นี่
นะ อันไหน
นี่ 7 กิโล
Quanto อ่ะ 1 กิโล quanto
เนี่ยแบบนี้ 500 has to today.
ไม่หรอก เผอิญมีตู้แช่ใหม่ <laughs> วันนี้แล้วมึงทำปลาแล้วมึงเหนื่อยแน่ อันเนี้ยให้มันต้มน้ำร้อนแล้วลวกนะ แล้วเอาช้อนสั้นอะ แล้วเกล็ดมันจะออกเลย แล้วน่ะ ลูกปลาเก๋ากับปลาหมอทะเลมันไม่เหมือนกันหรอก เดี๋ยวให้เด็กโพสนะ เด็กโพส หางมันจะลายเห็นไหม เราเนี่ยนักตามล่าเลยหมอทะเล เดี๋ยวจะทำข้าวต้มปลาหมอทะเลนะ ข้าวต้มเครื่อง ปลาทูอ่ะ ไหนเอาไอ้เครื่องคิดเลขกูมาดิ เขาก็ลดให้ ไม่เป็นไรหรอก เรามาซื้อก็ซื้อเยอะนะ ซื้อเป็นหมื่นแล้วมั้งวันนี้ กับข้าว ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ดีทุกวันหรอก ไอ้หมอทะเลนะ เนี่ยกุ้งอ่ะ มันก็มีเรื่อย แล้วก็ช่วยเขาซื้อแหละ เดี๋ยวเวลาถึงเวลามันไม่ค่อยมีแล้วมันก็หายากนะ อันนี้ quanto นะ 13 3 ใช่ไหม
3,5.
อันนี้ โอ้โห ตัวนึงต้อง 4-5 พันน่ะ โอ้โห แล้วอันนู้น ไอ้นู่น quanto นะ
นี่ 10.
10. 1 กิโล quanto อ่ะ
250.
โอ้ ตามแปร
ใช่
3,500 โอ้โห แล้วอันนี้ 1 กิโล quanto
550.
8,050 Seis นะ Seis, seis.
Sete.
Sete. 3,850 บวกเท่าไหร่ 8,500 โอ้โห ไหน 13 โล 4,550 บวก 3,500 8,050 อันนี้เช็ค ที่
11,000.
Muito! ไม่เป็นไร ถือว่ากูแจ็คพอตแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ซื้อของกิน
เออ ไป
Mukhumala,
mukhumala mwina mu.
เอ้า หล่น หล่น หล่น
Unana retwi. Kanona chotene.
Yes. Cheni loi.
เจ๊ร้อยนี่มาอูนี่
Nkhau 1 kilo.
แล้ว Buitu e ko pa buitu. แล้ว เจ๊ลูกี้ มาดามเจ๊ลูกี้
Ni 1 kilo ni.
1 kilo.
Ma, it's like ni.
ครับ อ่ะ อ่ะ
โอเค Obrigado.
เอากุ้งมังกรไหม กุ้งมังกร
กุ้งมังกร
มังกร
กุ้งมังกรนี่ eu ter eu come aqui two.
หาดี
Okay, 2 day.
Two.
เอาตัวเท่าแค่หน้าแข้งเนี่ย เล็กๆ ไม่เอา
เฮียหนุ่มชอบกินแต่ใหญ่ๆ
เนื้อมันก็ไม่อร่อยหรอก ตัวใหญ่อะ
เหนียว
แต่มันคืออยากกินไง
ตัวใหญ่เนื้อเหนียว
มันฝังใจคือว่าตัวละ 7 โลมันไม่ได้กิน เอามา โอ้ย
Ni primeiro office. Ok, madam.
โอเค
Eu ter com só te passo teu
ได้ครับ
Isso te não come.
เจ๊รู้ที่
Eu ter pagar outro big size come.
ได้ ตามแบบที่เราเนี่ยเรา อันนี้ก็ตามแบบที่ มันก็มองไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่หรอก ไอ้ปลาอย่างนี้ แต่ว่าแม่มันยอดปลาจริงว่ะ ต้องยอมอะ
งั้นเช้านี้กินปลาแล้วกัน หรือไง
เอาเก็บไว้ก่อน
ปลา
เดี๋ยวให้มันแล่ กว่าจะทำเสร็จก็นาน
ปลาทอดราดกระเทียมไง กิน
อย่าเอาไส้พุงไปทิ้งนะเว้ย
อันนั้นน่ะ ปลาเห็ดโคนน่ะ
แล้วทอดราดกระเทียมเลยนะ
ชอบกินกันหรือเปล่า
ทอดกระเทียมนะ
ก็อร่อยดีอยู่
แล้วเนื้อเราก็ให้มันแช่ไว้แล้ว ไม่เป็นไร เนื้อซอส
เนื้อก็
ปลานี่เดี๋ยวเราทำกินตอนเย็นไง
ปลากินตอนเย็นหรือตอนเช้าไม่รู้
ตอนเย็น ตอนเย็น
อ๋อ งั้นตอนเย็นค่อยทอด
เดี๋ยวเราจะต้องมาแล่เป็นชิ้นนะ
เปล่า ปลาเห็ดโคน
ปลาเห็ดโคนทอดเช้า
ตอนเช้าทอดราดกระเทียม
ไม่กี่ตัวนะ
ก็เด็กมันกินด้วย
ไม่เป็นไร เห็ดโคนก็
ก็ทอดเด็กมันกินด้วยแหละ
อ้าว แล้วเนื้อมันแช่อยู่เนี่ย
เนื้อเราก็
ไว้เย็น
ตุ๋นไว้เย็นไง เพราะมันไม่ได้เปื่อยง่าย เดี๋ยวแช่ไว้แล้วเดี๋ยวกลางวันก็ทำไป ตุ๋นไว้
จะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อีกนี่ไง จะกินไงไหวปะเนี่ย
งั้นก็ยังไม่ต้องทำก๋วยเตี๋ยว หรือจะกินอะไร พ่อมึงจะกินอะไร พ่อมึง
กินปลาดิ
เออ พ่อมึงอยากกินปลาก็ต้องกินปลาก่อน ก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่ต้องทำไง
เอาเนื้อไปแช่ไว้ก่อน แล้วก็ฟรีซไว้เหมือนเดิมนะ เอาให้มันล้างก่อน ล้างแล้วก็ฟรีซไว้
โอเค วันนี้ได้เมนูแล้ว วันนี้กินปลา จบไป
แหมเพิ่งบ่นถึงมันเนี่ยมาเลย
นะ ตกลงวันนี้กินปลาเนาะ
ปลา เดี๋ยวเย็นๆจะแล่นะ ทำต้มลวกจิ้มเลย
งั้นวันนี้งด
ไม่ต้องอะไรมากเลยปลาเนี่ยนะ
งั้น
ตบหอมกระเทียมนะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลืออะไรลงไปหน่อยแล้วก็หั่นเนื้อปลา แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วก็ปุ๊บเอาลงไปใส่เลยทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวโอ้เต้าเจี้ยวเราไม่มีนี่หว่า
เมนู มีมั้งเห็นอยู่ในตู้
โอ้นั่นแหละขิงก็มี นะ ทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
อ่า
ทีนี้ละมึงเอ้ยจิ้มจุ่มอย่างเดียว
งั้น เมนูเนื้องดไปก่อน
แล้วเราไม่ต้องกินข้าวไหม
กิน เรากินอยู่แล้ว เราต้องกินข้าว
ไม่ได้รู้โอ้โหมันนุ่มมันนะ ปลาเนื้อนุ่มแล้วเหนียวหนังนี่เป็นหนังหมูเลย
เราชอบเอามาต้มยำ เอามาทอดอะไรอย่างนี้ ชอบกินแบบนี้
ใส่ลงไปในน้ำน้ำเปลี่ยนสีเลยเนี่ยเนื้อเนี่ยขาวปั๊บเลย
เอามาทอดราดกระเทียมก็อร่อยมั้ง ที่แม่อร่อย
ส่วนใหญ่เขาจะต้มนะมันจะ
ต้มยำ
ทอดมันจะกรอบเสียรสชาติปลา
ต้มยำ เนี่ย
ประมาณต้มๆนึ่งๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
นะ
ต้มส้มมาได้
คือเราซื้อแต่เราไม่ได้กินหมดทีเดียวนะค่อยๆเอาออกมากินขยะเพราะว่ามันไม่ได้มี
มันไม่ได้มีง่ายไง
ไม่ได้มีง่ายแล้วปลาเนี่ย
ไม่ได้มีบ่อย
เดี๋ยวนี้ก็พอคุ้มอยู่เว้ย กินสัก3ตัวก็โอเคแล้ว บ้านเราตัวเป็นหมื่นเนี่ย
เต็มกะละมัง
บ้านเราตัวนี้เป็นหมื่นเนี่ย
วันนี้เฮียหนุ่มซื้อเต็มกะละมัง